อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
สเปอร์เดินหน้าลุยแย่งแมดดิสันมาผนึกกำลังกับแฮร์รี่เคน ท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังวางแผนคว้าตัวเจมส์แมดดิสันกองกลางตัวรุกของเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ เดลิเมลสื่ออังกฤษรายงานเดนิเอล เลวีประธานสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์มีแผนการจะทุ่มซื้อเจมส์แมดดิสันจากเลสเตอร์ซิตี้ หลังจากได้เห็นการประสานงานแนวรุกร่วมกับแฮร์รี่เคนในเกมทีมชาติอังกฤษชนะยูเครน 2-0 ในงานข่าวระบุเลวีล็อกเป้าหมายเป็นแมดดิสันในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้เอาไว้แล้วโดยไม่สนว่าจะได้ใครมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แต่งานนี้คงต้องแข่งขันกับนิวคาสเซิลที่แสดงความสนใจกองกลางจอมทัพของเลสเตอร์เช่นกัน การย้ายทีมของแมดดิสันอาจชัดเจนมากขึ้นหากเลสเตอร์ตกชั้นจากพรีเมียร์ลีก ขณะที่เป้าหมายของกองกลางวัย 26 อาจมีตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นตัวแปรสำคัญในการตัดสินใจ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้สาลิกาดงกำลังถือไพ่เหนือกว่าไก่เดือยทองในการแย่งอันดับ 3 และ 4 อย่างไรก็ตามการคว้าแมดดิสันเพื่อมาประสานงานกับแฮร์รี่เคนยังไม่ตอบสนองความต้องการของแฟนบอลเสียทีเดียวเพราะยังไม่มีอะไรมารับประกันได้ว่าเจ้าของดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทั้งสโมสรและทีมชาติจะอยู่ค้าแข้งในถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมต่อไปในฤดูกาลหน้าหรือไม่ เลสเตอร์อาจเลือกแต่งตั้งเฮดโค้ชคุมจนจบซีซั่น เลสเตอร์ซิตี้กำลังพิจารณาแต่งตั้งเฮดโค้ชที่จะคุมทีมไปจนจบซีซั่นนี้เพื่อให้บอร์ดบริหารได้มีเวลาในการสรรหาผู้จัดการทีมคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์ เลสเตอร์เพิ่งปลดเบรนแดน ร็อดเจอร์ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หนึ่งวันหลังจากเกมพรีเมียร์ลีกที่บุกไปแพ้คริสตัลพาเลซ 2-1 ทำให้สถานการณ์ล่อแหลมต่อการตกชั้นอย่างมาก แกรมพอตเตอร์ซึ่งเพิ่งถูกเชลซีไล่ออกในวันเดียวกันกลายเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆของเลสเตอร์แต่ดูเหมือนว่าโค้ชชาวอังกฤษต้องการหยุดพักจากการทำงานไปจนจบฤดูกาลนี้ นั่นทำให้บอร์ดบริหารของ The Fox กำลังเปลี่ยนแผนมองหาเฮดโค้ชที่จะคุมทีมในช่วงที่เหลือของซีซั่นเป้าหมายคือการอยู่รอดในพรีเมียร์ลีก หากประสบความสำเร็จตามแผนการที่วางเอาไว้บอร์ดบริหารเลสเตอร์ก็จะมีเวลาในการสรรหาผู้จัดการทีมคนใหม่ที่นอกจากพอตเตอร์แล้วยังมีโทมัสแฟรงค์ของเบรนท์ฟอร์ดลาฟาเบนิเตสที่ว่างงานอยู่เป็นต้น ขณะเดียวกันเดลี่เรคคอร์ดสื่อสกอตแลนด์รายงานว่าอังเก้ปอสเตโคกลูที่มีข่าวกับเลสเตอร์เช่นกันไม่มีความคิดที่จะลาออกจากการคุมเซลติกในช่วงเวลานี้หรือช่วงซัมเมอร์ ทางนี้เลสเตอร์จะลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกเพื่อเปิดบ้านรับมือแอสตันวิลล่าวันอังคารนี้โดยมอบหมายให้อดัมแซดเลอร์โค้ชทีมชุดใหญ่และไมค์สโตเวลโค้ชผู้รักษาประตูช่วยกันคุมทีมชั่วคราว คนนี้ใช่เลย พอล เมอร์สันหนุนเชลซีตั้งร็อดเจอร์เป็นกุนซือคนใหม่ พอล เมอร์สันอดีตนักเตะอาร์เซนอลเผยเบรนแดน ร็อดเจอร์คือคนที่ใช่และเหมาะสมที่จะเข้ามารับงานกุนซือคนใหม่ของเชลซีต่อจากแกรมพอตเตอร์ที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งไป แกรมพอตเตอร์ถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเชลซีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งในวันเดียวกันเบรนแดน ร็อดเจอร์ก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้หลังพาทีมสร้างผลงานได้อย่างย่ำแย่หล่นไปอยู่รองบ๊วยของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตาม อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษกล่าวกับ Sky Sports โดยระบุว่าร็อดเจอร์คือคนที่เหมาะสมที่จะเข้ามาคุมทัพในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ ผมอยากเห็นเบรนแดน ร็อดเจอร์มาอยู่กับเชลซี ผมเป็นแฟนตัวยงของเขา น่าเสียดายที่เกิดความผิดพลาดอย่างร้ายแรงที่เลสเตอร์ ในโลกของฟุตบอลนั้น ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับจังหวะและเวลา ถ้าพูดกันตามตรง ถ้าตอนนี้เลสเตอร์ทำผลงานได้แบบเดียวกันกับไบรตัน ทุกคนคงเรียกร้องให้ร็อเจอร์มาที่เชลซี ร็อเจอร์เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง เขาให้ทีมเน้นเกมรุก เขาเริ่มต้นอาชีพโค้ชที่เชลซี และรู้จักสโมสรนี้เป็นอย่างดี แฟนบอลเชลซีคงตั้งคำถามว่าทำไมพวกเขาควรใช้ผู้จัดการทีมที่เพิ่งถูกเลสเตอร์ปลดออกจากตำแหน่ง แต่ถ้ามองดูในภาพรวมแล้วจะพบว่าร็อเจอร์เป็นผู้จัดการทีมที่ดี เขาเคยทำงานกับสโมสรชั้นนำอย่างลิเวอร์พูลและเซลติก คว้าแชมป์กับเลสเตอร์ และเกือบพาทีมไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก ผมคิดว่าร็อเจอร์คือคนที่ใช่กับเชลซี อย่างไรก็ตามท็อดด์ โบลี่เจ้าของร่วมของเชลซี ไม่รีบที่จะแต่งตั้งใครเข้ามารับงานกุนซือ โดยมีรายงานว่าจะมีการเฟ้นหากุนซือคนใหม่อย่างละเอียดแบบสุดๆ เลสเตอร์สนเบนิเตสยื่นข้อเสนอให้พิจารณาแล้ว เลสเตอร์ซิตี้สโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ความสนใจที่จะดึงลาฟาเบนิเตสกุนซือชาวสเปนไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ตามรายงานจากมาก้า เลสเตอร์จำเป็นจะต้องมองหากุนซือคนใหม่หลังปลดเบรนแดน ร็อดเจอร์พ้นจากตำแหน่งไปเมื่อไม่กี่วันก่อนซึ่งพวกเขาก็เคยมีข่าวกับแกรมพอตเตอร์ด้วย